ฮัลโหลพี่วิน อ๋อ เดี๋ยวค่อยตามมาก็ได้ค่ะ ทับทิมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้ว เดี๋ยวเดินหาข้อมูลไปพลางๆ ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ตามมาช้าๆก็ดี จะได้ชื่นชมพิพิธภัณฑ์นานๆเลย อืม นี่คงเป็นตู้เก็บพระธรรม เก็บตำราสมัยก่อน เอ๊ะ มีรูปนกเล็กๆตรงนี้ด้วย น่ารักจัง อยากไปอยู่ในสมัยนั้นจัง จะได้เอาเรื่องราวมาถ่ายทอดให้คนรุ่นเราได้ซาบซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน เสียงนก เอ๊ะ เจ้านกน้อย หลงเข้ามาเหรอจ๊ะ นะ ไปทางโน้นละ รอด้วยสิ หืม ไปจับรูปประติมากรรมเลยเหรอเจ้านกน้อย ซุกซนไม่เบานะเจ้าเนี่ย ฟ้าร้องลมแรงเชียว รีบกลับรังไปเจ้านกน้อย <laughs> เหมือนเจ้าอยากจะคุยกับฉันจริงๆนะ เอ๊ะ ทำไมจู่ๆกล้องดับล่ะ
ในวาระมิ่งมหามงคล ครบรอบ 240 ปี แห่งการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ความอัศจรรย์จึงบังเกิดแก่ผู้มีดวงจิตศรัทธาตั้งมั่นต่อผืนแผ่นดิน ชุบชีวินร่างนฤมิตที่สถิตเสถียรอยู่ณที่แห่งนี้ ให้พลันตื่นขึ้น ราวกับมีชีวิตจิตใจ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ จากอดีตสู่ปัจจุบัน
ทับทิม เจ้าอยากย้อนเวลากลับไปในอดีตจริงๆเหรอ
อุ๊ย ท่านพูดได้
นอกจากประติมากรรมพูดได้ นกก็พูดได้นะเจ้าคะ
นี่ฉันคงไม่ได้ลบหลู่อะไร จนทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พิโรธหรอกนะ
ข้าเห็นเจ้าตั้งใจ อยากถ่ายทอดเรื่องราวแผ่นดินกรุงรัตนโกสินทร์ เลยตั้งใจมาพบเจ้า เพื่อให้เจ้าได้สมปรารถนา
แต่แบบนี้ก็อัศจรรย์ไปนะคะ
ความอัศจรรย์เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ตามมาสิทับทิม
ย้อนลึกไปในห้วงวันเวลา สู่พุทธศักราช 2325